เทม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 จึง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 
หน้าดำเปล่าวะ
หลายคนหลายคนคงสงสัยว่าวันนี้หนูดีเจต้นน้ำอยู่กับใครนี่นะคะทักทายผู้ชมค่ะที่ติดตามทางช่องของเราอยู่เป็นประจำนะคะไม่ทุกแอปพลิเคชันเลยไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำนะคะวันนี้เราอยู่กับตลกในตำนานอีกหนึ่งคนค่ะทำอะไรคะพี่ออกกำลังกาย up and down up and down สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีเจต้นน้ำเจ
เชิญเย้มโอเค
เจอกันอีกแล้วอืม
ค่ะพี่สำลีโปรยยิ้มค่ะ
ครับผมอ่า
โอเค เนี่ยอยากพอมาเจอพี่นี่อยากจะสอบถามนิดนึงอยากจะคุยกันนิดนึงว่าเอ๊ะพี่เข้าสู่วงการได้ยังไงคะเนี่ยมีหลายคนสงสัยกันเนี่ย เอฟ ซี หนูนี่สงสัยมากเลยเนี่ย
พี่เขาอยู่ในวงการน่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่เล่นตลกกันไม่เป็น
อ่าแล้ว
เล่นไม่เป็นแต่อยากจะเป็นตลก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหัดเล่นกัน
อ่า
โดยมีคู่ขาคือนายกโอบาแสงเนอ
จ้า
สองคน
อ่า
คือคำว่าอยากจะเล่นเนี่ยทำไงรู้ไหม
อ่า ไม่เอางี้พี่พี่เข้ามาสู่วงการตั้งแต่ปีพศไหน
โอ้ยปีพศน่าจะเป็นปีพศ สามเก้าสี่ศูนย์แล้วแหละ
สามเก้าสี่ศูนย์โอเคเรียกว่าข้าหมวดอยู่ในวงการมา
อ่า ใช่
สามสิบปี
ใช่
สามสิบกว่าปีแล้ว
เริ่มเริ่มเล่นตลกกันนะแต่ถ้าเข้าวงการจริงน่าจะเป็นน่าจะเป็นปีสี่สี่สี่ห้า
ค่ะ อ๋อเข้ามาอยู่มันเล่นตลกได้ยังไงคะอยากรู้
ก็ คือจริงๆแล้วเราเราอยากจะเป็นตลกอยู่แล้ว
แล้ว
เราก็เลยฝึกตลกสองคนกับนายกโอบาเซงเนอร์
อ่า
ก็เล่นกันไป
อยู่กับนายกโอบะอ่าจ้ะ
อ่า คุยมุกกันไปเล่นกันไปก็หัดเล่นกันไปแล้วก็ตั้งทีม
ค่ะ อื
แล้วก็ลุย
ม
ลุยแบบไม่ได้ตังค์นะ
อ๋อ
เล่นแบบไม่ได้ตังค์นะ
อ๋องานฟรีว่างานงานฟรีงานช่วยอ่ะ
คือไปช่วยไปช่วยเขา ไปช่วยเขางานนู้นมางานนู้นงานนี้มา
อ่า แสดงความสามารถให้คนเห็นอ่า
อ่า สมัยก่อนนักดนตรีเมืองกาญเยอะเราก็จะไปแบกตู้แบกเครื่องเสียง
จ้ะ อ่า อืม ค่ะ
ลองไมค์แล้วก็ถึงเวลาทำการแสดงเราก็เขาจะให้สัก
อืมอืมอ่า
สิบนาทีสิบห้านาทีอย่างเงี้ยก็เข้ามาสำลีที่ตั้งชื่อคือนายกโอบามผู้ตั้งให้
ค่ะแล้วทำไมถึงถึงมัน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 ต้องมีแบบที่มาที่ไปทำไมถึงตั้งชื่อสำลีเพราะอะไรเพราะเราขาวเหมือนสำลีหรือยังไงยังไงเหมือนหรือว่าเราเม็ดนายสำลีเม็ดนายหรือยังไง
เอ่อถ้า เออเป็นประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยเออนายกไม่เห็นไม่ได้ไงก็เลยจะ
ประมาณ ประมาณสำลีเม็ดในนะคะคุณผู้ชมต้องเม็ดสำลีนะคะไม่ใช่ขาวเหมือนสำลีนะคะต้องดูเม็ดข้างในนะคะโอเค
เออ เออ
โอเค
ก็
อ้าวเลยทีนี้อ่าอยากจะหลังจากนั้นก็เล่นกับนายกเขาบ่าประวัติความเป็นมาเป็นยังค่ะแล้วแล้ว
ครับเล่นกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตอนตอนนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ที่นายกโอบะเข้าในวงการไปเล่นตลกคาเฟ่
อ่า
เราก็อยู่ของเราอยู่ที่
โอ้
ชนบท
ตอนนั้นตลกคาเฟ่เล่นเล่นที่ไหนบ้างคะเล่นที่ไหนบ้างมีคาเฟ่
อ๋อตอนนั้นนายกโอบะเล่นก็อยู่กับยาวอยุธยา
อ่า
แล้วมันก็ทิ้งพี่ไว้อยู่ที่บ้านนอก
อ่าทิ้งเลยทิ้งเลย
อ่าทิ้งเลยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยพี่ก็เลย
ทิ้งเลย
พี่ก็เลยอยู่บ้านนอกก็ยังมีทีมงานอยู่
อ่าจ้ะจ้ะ
หลังจากนั้นนายกมันออกจากพิยายุยาเล่นอยู่ได้แปดเดือนมันออกมาตั้งทีมกับพวกเราก็เล่นกันต่อื
ค่ะ อ่า อ
เล่นกันต่อต่อต่อไป
ม
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่
อ่า
ในทีมงานขัด ขัดกันเรื่องความคิดก็เลยแยกแตกแตกกันไปอย่างนี้แต่พี่ยังเล่นอยู่พี่ก็เลยไป
อื ม
อยู่กับวงตีพลาสติก ยู เอฟ โอ ผู้ใหญ่กล้าแปะแก้วเดินสายเล่นลูกทุ่งกันไปจนกระทั่ง
ค่ะค่ะค่ะ อืม
นายกมันเห็นว่าเราเรายังเล่นอยู่มันก็เลยเข้ามาร่วมแล้วต้องแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ตั้งทีมกันมายาว
อ
เข้าในวงการเลยจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
ื มทางในวงการเลย ค่ะนี่คือที่มาที่ไปของการการมาเป็นตลกของพี่สำลีโปรยยิ้มนะคะนะ
ครับ
อ่าและปัจจุบันนี้พี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ยตอนนี้
อ๋อปัจจุบันก็คือทำอาชีพ
ทำอะไรอยู่บ้าง
อาอาชีพอาชีพส่วนตัวคือ
ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวคือขายหมูแดดเดียวบ้างขายติมบ้างแล้วแต่
อ่า นี่ ค่ะจ้า
แล้วแต่เวลาว่างเราทำได้เราก็ทำ
อืมเอาให้โฆษณาประชาสัมพันธ์ในช่องหนูได้เต็มที่เลยพี่โฆษณาขายอะไรบ้างติดต่อได้ยังไงอะไรขายได้เลยเต็มที่พี่
อ่า ติดต่อได้เลยเดี๋ยวอีกสักครั้งเดี๋ยวยังไม่โฆษณาเพราะจะอุบไว้ก่อน
อ่า อ่า
เรากำลังจะเริ่มเริ่มทำไอติมโบราณอยู่ <laughs> อ่า
อ่า ฝากด้วยไอติมโบราณพี่สำลีโปรยิ้มนะคะตลกในตำนานอีกหนึ่งคนนะคะ
อ่า ครับผมโอ้
ตลกรุ่นพี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไม่ลาค่ะยังไม่ลาใจเย็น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 
อะไรยังไม่ลาโอ้ถูกกันไปแล้ว
ให้ฝากผลงานนิดนึงให้ฝากผลงานแล้วก็ตอนนี้ก็มีไอติม
ก็ อ่ามีไอติมอ่าแล้วก็อยู่กับทีมงานนายกอบาทแสงเนินนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ไอติมโบราณอ่า ค่ะ
คงยังไม่ไปไหนกันแล้วเราคงจะอยู่
การรับเล่นงานทั่วประเทศเลยเดินสายไปเลย
อ่า เราคงยังไม่ไปไหนเราคงจะอยู่กันนี่แหละ
นะ โอ้ ค่ะค่ะคุณรถมาค่ะคุณรถมาตกใจค่ะสวัสดีค่ะตกใจสวัสดีป๋าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป๋าป๋าทะเลมาพอดีอ่ะโอเควันนี้เรามาเล่นงานไหนกันพี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยวันนี้
เราอยู่ที่บ้านสอนเพชรศรสุพรรณ
อ่าอยู่ที่อะไรนะ
วัด วัดดอนบ้านกลาง
อู่ทองอู่ทอง
อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อ่าอู่ โอเคเลย
วันนี้เราทีมงานนายกอบาทแสงเหนือมาทำการแสดงที่นี่
ก็ย้อนลำลึกถึงอาศรเพชรศรสุพรรณ
ครับผม
นะการจากไปของอาศรเพชรนั่นเอง
สองปี
สองปีอ่า
ครบรอบสองปี
โอ้เดี๋ยวกำลังเตรียมตัวจะขึ้นเวทีแล้ว
ครับผม
โอเคเลยค่ะยังไงก็ ช่วงนี้ก็นอกจากไอติมแล้วมีอะไรบ้างนะพี่นะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว
ตอนนี้ ก็เล่นเล่นรับรับงานกับท่านนายกโอบะเสียงเหนือ
ครับ ครับผม
ค่ะโอเค
แล้วก็
เนี่ย ฝาก
ฝากด้วยร้านอาหารของครัวชุมทางของนายกโอบาแสงเนอ
เอ อฝากด้วยนะคะสำหรับท่านนายกโอบะเสียงเหนือก็เป็นนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะคะฝากด้วยท่านท่านก็มีร้านอาหารนะคะกับร้านครัวชุมทางอยู่ที่ไหนพี่ตั้งอยู่ที่ไหน
อ่า สวัสดีพี่ อ่า อยู่ที่ ตำบลหัวโพ
ค่ะ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะยังไงฝากไปด้วยนะคะผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะด้วยนะคะครัวชุมทางนะคะฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมโอเค
ครับผม ไว้เจอกัน
แล้วเจอกันโอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะจะลาอยู่เรื่อยเลยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะคลิปของเรากันอยู่เรื่อยๆนะคะที่ช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มฝากกันไว้ด้วยนะคะเอาพี่ขอนิดนึงนิดนึงทิ้งท้ายดึงอ่ะถึง
เอ โอ้ยเหนื่อย
ไม่ ไอ้กูเหนื่อยอีกแล้วโอเคขอบคุณพี่ๆที่สำลีนะคะที่สำลีโปรยิ้มที่มาร่วมรายการกับเรานะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าจะไปเม้าท์มอยคุยกับใครพากินพาเที่ยวพาพาชมพาเพลินอะไรที่ไหนติดตามด้วยนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีเจต้นแล้วมึงจะเต้นทำไมวะพี่สำลีบอก ติดตามด้วยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มขอบคุณครับติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมเยอะทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะขอบคุณครับไปแล้วค่ะบ๊ายบายพี่สำลีบ๊ายบายพี่นึง
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เย้ไปขึ้นเวทีกันแล้วค่ะสวัสดีจ้า